คัดกรอก เห็นหลายวันละ ถ้าจับคงหมดไปละ มันไม่มีคนมาจับนะคะ คุณคัดกรอกนะคะ มันไม่มีคนมาจับนะ เราก็คนเดียวเนี่ยจะจับยังไง <laughs> คุณเดชบอกว่าดังแท้ละเจ้าว่าสัน <laughs> เนาะ ดังแน่ๆเลยโบเอ้ย ลองดู คอมเมนต์เนี่ย น่าจะมีแต่คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นน่ะ คนเดียวจะจับยังไงเนาะคุณเอ้ย ขนาดหลวงอ่ะเขาไปจับไปอะไรอุปกรณ์เขาเยอะแยะมันยังไม่ได้อ่ะเอ้เรามีแค่โทรศัพท์เราไปจับยังไง ถามหน่อย มันไม่ได้นะ เราต้องมีทีมงาน มีอุปกรณ์ในการจับ มันไม่ได้ทุกคนทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ดูปลา โอ้โห ดู โอ้ยเนาะสะอ่อนอีกแล้ว ทำงานก่อนนะครับ ถ้าอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวไปจับให้ครับ โอเคมาเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาเยอะๆเนาะ วานแหหาปลาเนาะ อุ้ยดูอาคิ อุ้ยเราขนลุกอะจุดเนี้ย ดูดิ พี่แมวไปไหนเนี่ย สงสารเจ้าบ้านเธอเดินยังไม่ตรง โอ้เดินยังเอียงเป็นปูอะ เป็นปูนาขาเกเลย เดินยังเอียงอะคิดดู เจ้าแรงที่ไหนไปหว่านแหจับปลานี่ <laughs> เนาะอากีเนาะจริงอะ ดูเนี่ยจุกกระจุกเนี้ยทุกคนโอ้ยให้ดูใกล้ๆอีกแล้ว หัวจะทิ่มแล้วปะเนี่ย เนี่ย หน้าจอโทรศัพท์คือแบบดำมากเลยนะ ดูดิ โอ้โห โห เยอะมากเลยค่ะทุกคนดูดูดู ที่นี่คลองบางมดนะคะคลองบางมด1นะคะ กรุงเทพมหานคร นี่คือ ปลาหมอคางดำ เยอะมากๆเลยค่ะ เยอะมากๆ โอ้ยเนาะน้องข่อยก็ได้ <laughs> มีเครื่องเดียวนะคะ โทรศัพท์มีเครื่องเดียวนะ คือจบข่าวเลยนะคะ น้องโบขา มีเครื่องเดียวนะคะ คุณน้อง มีปลา หมอคางเหลืองไหม น่าจะคางเหลืองนะ ถ้าพี่ตกลงไปอ่ะ ถ้าพี่ตกลงไปพี่ว่าพี่คางเหลืองแน่เลยอ่ะ ดูมันเยอะเยอะจริงๆเยอะเยอะเยอะ ที่นี่คลองบางมด1นะคะกรุงเทพมหานคร ปลาหมอคางดำนะคะ โบเอ้ยเนาะคิดได้เนาะน้องเรา สุดยอด สุดยอดความคิดเยี่ยม